งานบริการคอยล์จุดระเบิด หน้าที่ของคอยล์จุดระเบิด คอยล์จุดระเบิดเป็นหม้อแปลงไฟแรงเคลื่อนต่ำจากแบตเตอรี่ หรือจากแรงเคลื่อนของอัลเทอร์เนเตอร์ให้เป็นไฟแรงเคลื่อนสูง เพื่อกระโดดข้ามระยะห่างของเขี้ยวหัวเทียน ภายในกระบอกสูบของเครื่องยนต์ ซึ่งมีแรงเคลื่อนสูงประมาณ สองหมื่น โวลต์ ส่วนประกอบของคอยล์จะประกอบไปด้วย ขดลวดปฐมภูมิ ขดลวดทุติยภูมิ แกนเหล็กอ่อน ขั้วไฟแรงเคลื่อนต่ำ ขั้วไฟแรงเคลื่อนสูง หลักการทำงาน กระแสไฟจากแบตเตอรี่ ผ่านขดลวดไฟแรงเคลื่อนต่ำ ผ่านสวิตช์ลงกราว ครบวงจร เกิดสนามแม่เหล็กรอบขดลวด สวิตช์ไม่ต่อวงจร วงจรไฟแรงต่ำ ไม่ครบวงจร สนามแม่เหล็กยุบตัว ตัดกับขดลวดไฟแรงสูง ที่พันมากรอบ เกิดไฟแรงเคลื่อนสูงขึ้นวิธีการตรวจสอบ ลำดับขั้นการปฏิบัติงาน ตรวจรอบๆขั้วเพื่อหารอยทางไฟรั่ว ตรวจหารอยรั่ว รอบเปลือกนอกของคอยล์ ตรวจขั้วไฟแรงสูง จะต้องปราศจากสนิมและสิ่งสกปรกตรวจสอบความต้านทานของขดลวดปฐมภูมิไฟแรงเคลื่อนต่ำ โดยต่อสายเครื่องมือวัด วัดความต้านทาน จะต้องมีค่า หนึ่งจุดสามสาม ถึง หนึ่งจุดหก โอห์ม หรือตามค่าบริษัทผู้ผลิตกำหนดตรวจสอบความต้านทานของขดลวดปฐมภูมิไฟแรงเคลื่อนต่ำ โดยต่อสายเครื่องมือวัด วัดความต้านทาน จะต้องมีค่า หนึ่งจุดสามสาม ถึง หนึ่งจุดหก โอห์ม หรือตามค่าบริษัทผู้ผลิตกำหนด ตรวจสอบความต้านทานของขดลวดทุติยภูมิไฟแรงเคลื่อนสูง โดยต่อสายเครื่องมือวัด วัดความต้านทาน จะต้องมีค่า เจ็ดจุดหกห้า ถึง สิบเอ็ดจุดหก กิโลโอห์ม หรือตามค่าบริษัทผู้ผลิตกำหนด ตรวจความต้านทานของฉนวนแผ่นกั้น ภายในคอยล์จุดระเบิด โดยต่อสายเครื่องมือวัดดังรูป การตรวจสอบ ไม่มีค่าความต้านทาน ผลการตรวจ คอยล์ปกติ การตรวจสอบ มีค่าความต้านทาน ผลการตรวจ คอยล์เสีย